สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai routine คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำท่า Warm Up ก่อนออกกำลังกายกันค่ะ Warm Up กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ และกล้ามเนื้อหัวใจก่อนออกกำลังกายในคลิปต่อๆไปนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถทำตามทุกเช้าหลังตื่นนอน เพื่อร่างกายพร้อมใช้งานตลอดวันกันค่ะสำหรับผู้เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ อย่ามองข้ามกับการ Warm Up หรือ cool down หลังออกกำลังกายนะคะ เอาละค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาลุยพร้อมกันเลยค่ะ Are you ready? Let's go. เราจะมาไล่ตั้งแต่ต้นคอลงไปเลยนะคะ มาค่ะ ก้มหน้า เอียงซ้าย เงยหน้าและเอียงขวานะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้ขอหมุนคอไปด้านซ้ายนะคะ สองรอบค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นข้างขวากันบ้างนะคะ ก้มหน้า เอียงขวา เงยหน้า เอียงซ้าย อีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วเราก็จะหมุนต้นคอนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้างขวามาข้างซ้ายนะคะ หมุนคออีกสองรอบนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนของขาและหน้าท้องกันบ้างค่ะ ยกเข่าขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาพับหน้าท้องลง เกร็งและ control นะคะ ยืดยืดต้นขาและ hamstring ค่ะ รู้สึกได้ถึงก้นเลยนะคะท่านี้ ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆนะคะ ได้ยืดต้นขา หน้าขา และหน้าท้องของเราได้ยืดหยุ่นนะคะ ต่อไปเราจะมาเปิดสะโพกด้านข้างต้นขาล่างกันบ้างค่ะ กระดูกของเรารู้ <laughs> ได้ยินเสียงดังกรอบแกรบ นี่แค่ท่า Warm Up ก็รู้สึกเหงื่อชุ่มๆแล้วนะคะ เป็นท่าเปิดสะโพกของเราให้ผาย เตรียมร่างกายของเราให้พร้อมก่อนที่เราจะไปบู๊ในท่าออกกำลังกายต่อไปค่ะ ทีนี้นะคะ ยืดแขนของเราขึ้นให้สุด control ลงมาและข้อศอกของเราบีบหลังนะคะ ท่านี้รู้สึกได้หรือยังคะว่าตอนนี้ทุกส่วนของเรากำลังร้อนวูบวาบ เพราะร่างกายของเราทำงานทุกส่วนเลยนะคะตอนนี้ต่อไปนะคะเราจะมาวอร์มส่วนของแขน เอวและสะโพกกันด้วยค่ะ วาดแขนไปให้สุดนะคะ เปิดสะโพกให้สุดค่ะ เป็นท่า Warm Up ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะและท่าต่อไปนะคะ เราจะมาใช้แรงยกขากันบ้างค่ะ เปิดขาด้านในและสะโพกด้านข้างนะคะ ท่านี้เวลาเรายกรู้สึกได้ถึงสะโพกนะคะ สะโพกของเราตึง อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยค่ะ แค่ท่า Warm Up ของเราก็โดนกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนเลยนะคะวันนี้ ต้นขาของเรากำลังร้อนวูบวาบ ต่อไปเปลี่ยนข้างนะคะ เราวอร์มกันแบบต่อเนื่องค่ะ control control ยกขึ้น เวลายกเกร็งต้นขานะคะ เกร็งหน้าท้อง control ลงมาค่ะ เตรียมตัวไปต่อท่าต่อไปนะคะ ต่อเนื่องกับท่ายกขาขึ้นมาและหมุนสะโพกออกไปด้านข้างนะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องอยู่นะคะ เกร็งยกวาง เกร็งหน้าท้องและยกขาขึ้นมาวางค่ะ เกร็งให้ถูกจุดรับรองว่าโดนทั้งหน้าท้องและต้นขาเต็มๆเลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมาย่อบริหารต้นขาและส่วนก้นกันด้วยค่ะ ย่อลงมาเล็กน้อยพอนะคะ แล้วดันขาขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะเลือดของเราไหลเวียนทั่วเรือนร่าง เกร็งก้นเกร็งหน้าท้องนะคะ ย่อลงและดันขึ้นมาค่ะ แค่ท่าย่อๆก็ปั้นก้นเด้งๆได้ด้วยนะคะ ค่อยๆทำช้าๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเรา Warm up กันอยู่ค่ะ แค่ warm up นะคะ เวลาย่อหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกทางปากนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปยืดเหยียดขาด้านในกันบ้างค่ะ ก้าวขาออกมาด้านหน้านะคะ ทีนี้ย่อลงค่ะ control และทรงตัวดีๆนะคะ ท่านี้เดี๋ยวจะคว่ำเอาได้ค่ะ <laughs> เปลี่ยนข้างต่อไปนะคะ ทรงตัวแล้วก็ค่อยๆย่อลงค่ะ ขึ้น ย่อ ขึ้น เป็นท่าที่ยืดเหยียดตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาจนถึงหลังของเราเลยค่ะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปนะคะ อย่าใจร้อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆ balance ได้เองค่ะ แล้วเราจะทรงตัวขึ้นดีไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเปิดปิดช่วงหน้าอกกันบ้างค่ะ ยืดแขนออกมานะคะ ทีนี้เราจะเปิดปิด เปิดให้กว้างนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะหมุนหัวไหล่ค่ะหมุนไปด้านหลังนะคะ control ต้านไว้นะคะหมุนค่ะหมุนหมุนหมุน ลองมาฝึกกันเรื่อยๆนะคะฝึกทุกวันนะคะเพื่อความแข็งแรงของต้นแขนและทุกส่วนของเราเซตนี้แค่ warm up นะคะ warm up ปอดและหัวใจของเราให้แข็งแรงแข็งแรงทั่วเรือนร่างไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน ทีนี้หมุนเข้ามานะคะหมุนเข้ามาอีกนิดเดียวค่ะนิดเดียวก็จะจบแล้วค่ะเพื่อนๆสู้ๆไปด้วยกันค่ะ อึดใจเดียวเท่านั้นค่ะสูบลมหายใจเข้าลึกๆค่ะรู้ว่าปวดมากท่านี้นิดเดียวค่ะนิดเดียวเท่านั้นสาม สอง หนึ่งก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป Warm Up อบอุ่นร่างกายง่ายๆของเราในวันนี้ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงชอบและทำตามกันได้ง่ายๆนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนกดดูคลิปนี้คลิปนี้และออกกำลังกายต่อในคลิปต่อไปได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการดูแลหุ่นและสุขภาพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปออกมาต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนและขอบคุณที่รับชมค่ะ